นี่ก็มีเนี่ยตรงนั้นน่ะ
อันนี้คือปลาอะไร
ไม่รู้อยู่ไกลไม่เห็น
ถ้ามีมันเยอะอย่างนี้ โอ้ยขนลุกว่ะ
มองไม่เห็นเลย
มันคือปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมันเยอะจริงๆนะเว้ย
อืม
มันคือปลาอะไรวะ อืม
เร็วฝนจะตกแล้วเนี่ย
มันแล้วมันคือปลาอะไรวะ
ไม่รู้
เนี่ย เอ้ยแต่มันว่ายทวนกระแสน้ำนะเว้ยพี่
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันก็เล่นน้ำมันไง
อ่ะแล้วมันคือปลาอะไร
เออไม่รู้เหมือนกัน จะปล่อยยังอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ออกกลางเลย
โอ้ดูดิโคตรเยอะเลยอ่ะ
เออเยอะ
โอ้ คือแบบมันเยอะมากเลยมันคือปลาอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวก็มี
เราช้อนมันขึ้นมาได้ปะ
คนมาเม้นบอกเรา
ก็ไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าอันเนี้ยคือปลาอะไรเราแค่ อยากรู้ว่าแบบมันคือปลาอะไร
จะไม่ไหว้พระมั้ยเนี่ย
ไปเดี๋ยวแป๊บนึงแค่อยากรู้ว่าปลาอะไรอ่ะ ก็เดี๋ยวไปแบบอยากรู้ว่าแบบ ชาวโซเชียลของเราจะรู้ไหม อันนี้คือเยอะมากเลยอันนี้คืออยู่ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ แม่น้ำท่าจีนปะ อุ้ยดูดิแบบ อุ้ยขนลุกอะอุ้ยพี่ไอ้เหี้ยซูมแบบนี้โคตรเยอะเลยอะพี่มาดูดิ
เออเห็นอยู่
ไอ้เหี้ยนี่แบบ
เออ
โอ้โห
ไอ้นี่ดูข้างใต้มัน
นี่มันคือปลาอะไรวะ
ใต้สะพานนี่เหี้ยเต็มเลย
อือหือ โอ้ มันคือปลาอะไรที่จะต้องมาอยู่อะไรกันเอ้ยแต่ว่าปีที่แล้วเราก็มา เราไม่เห็นอะไรแบบนี้เลยนะเว้ยแต่ว่าอันนี้คือแบบ เยอะมากคือปลาอะไรอ่ะ
อืม
ใครรู้บ้างโอ้โห นี่คือแบบว่าในพงหญ้าคือเยอะมาก แต่ว่านี่เราไม่ได้ลงไปซูมเราซูมแค่นี้
แต่ว่ายนะว่ายแข่งกันนะซื้อกันนะ นะ
ดูจากหัวมันมุบมิบมุบมิบ คือมันเยอะมาก มันเยอะจริงๆนะ
อืม
โอ้โหแล้วอยู่แบบพี่มาดูในกล้องดิ
อืม
พี่นั่นอะฝั่งนู้นอะ
เออก็น่าทั้งนั้นแหละ
พงหญ้านั่นอะมันใช่หมด
ก็ใช่ไง ก็ใช่ไงมันมี
โอ้มันใช่หมดเลยนะน่ะ
ก็ใช่ไงมันมีแต่ป่า
โอ้โห ปลาอะไรวะ
ไม่รู้
ก็คืออยากรู้อะ
เดี๋ยวก็รู้กันเดี๋ยว
โอ้โห
แต่น้ำมันขุ่นๆอยู่
น้ำมันขุ่นมากแล้วนี่คือปลาอะไรวะ คือปลาอะไรวะ
ไปอะ
อยากรู้อันนี้คือปลาอะไร แล้วคือจำนวนมันคือเยอะมาก โอ้ อยากให้เห็นว่ามันคือปลาอะไร คือเราไม่รู้ชนิดปลานะคะ แล้วก็มันตัวเล็กมาก เราไม่สามารถถ่ายเห็นตัวปลาแล้วเราแค่อยากรู้ว่าปลาสายพันธุ์อะไรที่โอ้นี่ อันนี้น่าจะเห็นตัวปลาชัด แต่ว่ามันก็แบบ ไม่ชัดมากเนาะ อันนี้ก็คือเราก็อยู่ไกลอยู่ แต่ก็เห็นในแค่นี้แหละ อันนี้คืออยู่แบบ สะพานแบบริมแม่น้ำโคกขาม เราไม่รู้ว่าคือปลาอะไร เราแค่อยากรู้ว่าพอเรามาปล่อยปลาแล้วคือปลาพวกเนี้ยมันเยอะมากเลยอ่ะ อุ้ยดูดิ มันอยู่กันเยอะมากเลย แล้วคือเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า แล้วอยากจะบอกว่า มันอยู่ใต้สะพานแล้วมันอยู่ใน มันอยู่เงี้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะ มันคือปลาอะไรวะ โอ้โห นี่คือปลาอะไรครับท่าน อือหือ อือหือ แล้วดูเสียง โห
เยอะมาก
อันนี้คือแบบอยาก
เยอะนะ
แค่อยากรู้นะว่า มันคือปลาอะไรอ่ะเพราะว่า
ตรงนี้ก็เยอะนี่
เราไม่รู้ว่า คือมันคืออยู่แบบว่าขอบชายเลของแบบ เขาเรียกว่าอะไร ริมแม่น้ำเหรอ เนี่ยมันคือปลาอะไรอ่ะ มันเยอะมากเลย
เผื่อมันจะใช่ด้วยที่เห็นเป็นรอยอะแต่มองไม่เห็นไงแต่ว่าตรงนี้ใช่แต่ว่าตรงนู้นน่าจะใช่ด้วยเหมือนกันแต่พี่มองไม่เห็น
โอ้โหพี่มันไม่ใช่ใช่แหละ มันคือทั้งหมดเลยเว้ย
เออก็ว่าใช่อยู่เพราะว่ามันอันไหนใช่
มันคือปลาทั้งหมดเนี่ยพี่เห็นในกล้องปะ
ก็ดีแล้วไงพูดถึงปลาเยอะอย่างเงี้ยดีละ
เอามันถ้ามันเป็นปลาอะไรอ่ะ
เออไม่รู้ปลาอะไรก็ไม่รู้
แล้วดูขาวๆนี่คือปลาหมดเลยนะ
เอาก็ดีแล้วไงปลาเยอะขนาดนี้ มันจะได้อุดมสมบูรณ์ไง
โอ้โห หุยขนลุกว่า มันคือปลาอะไรอ่ะ
ไปเราไปไหว้พระก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยว่า
โอ้ อันนี้คือแบบขอบริมแม่น้ำโคขามแล้วคือแบบ
เราทิ้งทวนไว้ก่อน แล้วให้ค่อยหาคำตอบ
คือปลาอะไรอ่ะ
อืม
ปลาอะไร
เดี๋ยวให้
นี่เอาไปช้อนมาตากทำปลาแดดเดียวเนี่ยโอ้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 ไม่ใช่ค่ะเราเพิ่งปล่อยปลาไปเรามาปล่อยปลาแต่คือแค่สงสัยว่าคือปลาอันเนี้ยคือมันคือปลาอะไร
ให้เขาค่อยคอมเมนต์มาบอกว่ามันปลาอะไร
มาดูกันเด้อคือแบบอันเนี้ยคือเป็นถ้าใครเคยมาเขตสมุทรสาครอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นริม
เออ
อะไรวะเขาเรียกว่าชายไอ้ริมคลอง แม่น้ำแบบเหมือนติดกับวัดโคขาม
เออ
แต่คือเราอะมาปล่อยปลาตอนกลางคืนเนาะเราก็เลยมีความสงสัยว่าแบบ เนี่ยเธอมัน ตรงเนี้ยตรงที่น้ำกระเพื่อมอะมันคือปลาชนิดที่เราเห็นหมดเลยเราก็แค่อยากรู้มันคือปลาอะไร คือเราเคยมาปล่อยตลอดแต่ว่าทุกครั้งเรามาเราไม่เคยเห็นปลาจำพวกนี้เนาะแต่ว่ารอบนี้ไอ้ปลามันเยอะมากเลยอ่ะ เรางงอ่ะนี่ทุกคนรู้ไหมว่าตรงเนี้ยเนี่ยที่เห็นกับขาวนั่นอะ ที่ตรงนั้นอะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย พี่เบียร์
เนี่ยตรงนี้ก้อนมันเลอะเลยเนี่ย
โหแม่งตรงนี้โคตรเยอะเลยอะ
เนี่ย ก้อนเนี่ยก้อนนี้มันโคตร
แล้วคือก้อนนี้คือแบบ
เออเนี่ยก้อนนี้ใหญ่เนี่ยก้อนนี้ใหญ่
โอ้โห อันนี้คือปลาอะไรอะ อันนี้คือปลาอะไรอะแบบ ก้อนใหญ่มากเนี่ย โอ้โห โอ้โห พี่เบียร์มาดูนี่ดิ
เออเห็นอยู่เนี่ยโถ
มาดูตรงนี้ดิแล้วแม่งเหมือนแบบย้วย
มองดูนี้ก็เห็นนะเนี่ยโอ้ เจออีกแล้ว อะไร
พี่ดูในกล้องนี้ดิ
เออก็เห็นอยู่ <laughs> มันเยอะ
คือมันยัวเยียมากอะ
อืม
แล้วมันคือปลาอะไรที่มันจะต้องมาอยู่ อันนี้คือซูมไกลๆนะเว้ย อันนี้คือแบบเดี๋ยวนี้นะอันนี้คือแบบมุมต้นไม้ตรงนี้นะ แล้วคือแบบ อ่ะเนี้ยเราอยู่ริมขอบเนาะแล้วนี่คือต้นไม้แล้วเราก็ค่อยๆซูมเข้าไป แล้วคือทุกคนดูนะว่า ตรงเนี้ยมันคือ แบบ ฝูงปลาที่ใหญ่มหึมามาก ริมตรงเนี้ยคือทั้งชายฝั่งนะคือมันเป็นปลาพวกนี้หมดเลยแล้วคืองงมากมันคือปลาอะไรแค่อยากรู้แบบ เราไม่ได้ทำประมงนะคะ เราไม่ได้แบบเราไม่รู้เกี่ยวอะไรกับประมงแต่เราแค่อยากรู้มันคือปลาอะไร เพราะว่าเรามาปล่อยปลาแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราแค่ตกใจว่า เฮ้ยแม่ง มันต้องมีปลาเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ดูค่ะทุกคน ตรงนั้นมันคือปลาหมดเลย ดู โอ้โหแม่เจ้าไอสัตว์ ปลามันเยอะจริงๆมันคือปลาอะไรอะ ปลาอะไร เราดูปลาไม่เป็นนะจ๊ะเพราะเราไม่ใช่ชาวประมงแต่แบบมันเยอะมากเดี๋ยว แค่นี้ก่อนคือวันนี้มาปล่อยปลาจริงๆมาปล่อยปลาแล้วก็จะไปไหว้พระ แล้วอยากบอกเลยว่า เนี่ยที่ถ่ายมาเนี่ยคือริมเนี่ยคือ ปลาพวกเนี่ยคือเยอะมาก ทั้งริมขอบชายฝั่งเลย